สืบสานตำนานไตลื้อครั้งนี้เป๋นครั้งตี้ 16 ของอันประเทศไทยของเฮา เพราะว่ามันเริ่มต้นจากตี้อำเภอเจียงคำ จังหวัดพะเยาของเฮาเนี่ยนะเจ้า ดีใจ๋ตี้ว่าส่วนราชการสำคัญสำคัญได้เข้ามาจ้วยกั๋นนักขึ้นนักขึ้น ปีนี้ก็มีก๋านท่องเที่ยวก๋านกีฬาของจังหวัดพะเยาเป๋นเจ้าภาพใหญ่เลยนะเจ้า แล้วก็ยังมีทางวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมอำเภอ แล้วก็ไตลื้อตึงเจ็ดจังหวัดน่ะลุกขึ้นมาจ้วยกั๋น เฮาได้ปฏิบัติครบได้สี่ข้อของอันข้อตกลงความร่วมมือของไตลื้อโดยสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะเจ้า ข้อ 1 นั่นก็คือ เฮาต้องจ้วยกั๋นสืบสานอนุรักษ์ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามของเฮาไปหลายๆ รุ่นตลอดไป และข้อตี้ 2 ก็คือว่าไตลื้ออยู่ตี้ไหนในประเทศในโลกต้องแอ่วหากั๋น เชื่อมสัมพันธ์กั๋น ฮักแปงกั๋นนะเจ้า แล้วก็ข้อตี้ 3 นั้น เฮาต้องเป๋นอันกุนดี มีศีลมีธรรม ก็คือเป๋นพลเมืองตี้มีคุณภาพคุณธรรมของอยู่ประเทศไหนก็ขอหื้ออยู่ดีในประเทศนั้นนะเจ้า และข้อ 4 ก็คือว่าไตลื้อทุกผู้ทุกคนต้องจ้วยกั๋นสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาหื้อยั่งยืนนะเจ้า เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี่เลยทำหื้อเฮาเข้มแข็งขนาดเลยสำหรับไตลื้อของเฮา แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับข้าราชการ สำหรับป้อก๊าประชาชน ตี้เข้ามาจ้วยงานสืบสานตำนานไตลื้อ และขอบคุณปี้น้องไตลื้อ ลูกหลานไตลื้อตี้จ้วยกั๋นสืบทอดไว้นะเจ้า บ่ว่าเป๋นกำอู้กำเคน ภาษา กำกิ๋น เครื่องโคนุ่งอี้สังต่างๆ และภูมิปัญญาของป้อปู่แม่หม่อนของเฮานั้น เฮาจ้วยกั๋นสืบทอดไว้นะเจ้า กั๋นมีรุ่นเฮาสืบแหละ รุ่นหลังเขาก็จะบ่มีมรดกวัฒนธรรมฮับไว้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องก้อยๆ ทะนุถนอม แล้วก็มอบหื้อกับลูกหลานของเฮาได้สืบต่อกั๋นหลายๆ รุ่นนะเจ้า ก็ขอหื้อทุกท่านอยู่ดีกิ๋นหวานเน้อ